ตื่นนอนแล้วทำ3อย่างนี้ สุขภาพดีขึ้นทันที คุณเคยตื่นนอนแล้วรู้สึกไม่มีแรงทั้งวันหรือเปล่า จริงๆ แล้วหลังตื่นนอนแค่ไม่กี่นาที เราสามารถปลุกตัวเองให้สดชื่นได้ง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอนนี้ค่ะ ข้อแรก ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีหลังตื่นนอน เพราะระหว่างที่เรานอน ร่างกายขาดน้ำ แค่ดื่มน้ำก็เหมือนเติมพลังงานให้เซลล์ตื่นขึ้นมา ข้อ 2 ยืดเหยียดร่างกายเบาๆ ยกแขน ก้มตัว หรือหมุนไหล่เพียงไม่กี่ครั้ง ก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ลดอาการเมื่อยล้าได้แล้ว และข้อ 3 เปิดม่านรับแสงแดดยามเช้า แสงธรรมชาติจะช่วยรีเซ็ตนาฬิกาชีวิตทำให้ร่างกายสดชื่น และยังช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นในตอนกลางคืนด้วยนะคะ ลองทำ3อย่างนี้ทุกเช้า แล้วคุณจะรู้สึกว่า วันของคุณเบาขึ้น และเต็มไปด้วยพลังมากขึ้นจริงๆ สุขล้อมเพื่อนด้านสุขภาพที่จะอยู่เคียงข้างคุณทุกวันค่ะ